บ หัวใจมันกระซับกระส่ายโอ้งานนี้โจทย์หลายคนนะคะ เอฟ ซี คงสอบกันอีกเอ่อสองวันนั่นแหละ ก็ฝากบอกนะคะ ไอ้เงาะป่าไอ้เปรตทั้งหลายไม่ต้องดิ้นค่ะ อยากจะร้องไรร้องไปเลย ไม่ต้องมาต่อรองไม่ต้องมาพูดพร่ำเพรื่อ เพราะว่าได้ข่าวว่านักร้อง นักร้องบ้านนอกคนนี้ร้องไปแล้วก็แป๊กหมดนะคะ ไม่รู้ใครสั่งว่ารุยนะคะ ก็รู้อยู่แล้ว รู้รู้อยู่ก็เห็นเอาไปถามนี่ว่าเฮ้ยอันนี้แชทใครแชทใครเนี่ยใครสั่งไม่ถอดผมไม่ได้มาขอนู่นนี่นั่นนะ เตรียมจบเกมนะไอ้เงาะพร้อมเมียนะ ไอ้คางคกด้วยอีเหยิน นะคนละสามสี่หมายแค่นั้นเองไม่ต้องตื่นเต้น เตรียมกันไว้เยอะๆนะเพราะอีเมียเช่ามันบอกมันพร้อมนี่คำเดียวสั้นๆนะคะ คำเดียวสั้นๆ เกมค่ะ ไม่ใช่มกราหรอกอีกนานมึงอย่าไปหลอกลวง เอฟ ซี ไอ้เงาะเตรียมเงินเยอะๆเพราะมึงเยอะหมายเยอะ มกราพาเพลินก็แค่ประกันตัวสู้กันนะ เด็กๆนะไอ้คางคก
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
กูแถมให้มึงอีกหมายหนึ่งนะ
ว่าสั่นปิดจ็อบ
พูดทรงศิลป์แถมให้อีกหมายหนึ่งของกูมึงมีให้หมายเดียวเหรอเอาอีกหน่อยซิอีกหน่อยสิจ้าเยอะๆหน่อยนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็อยู่ที่เขาวงกตแล้วกัน
เจ๊อยากจะปิดจ็อบให้จ้า
ไม่กลับบ้านหรอกเพราะพรุ่งนี้ต้องมีอีกมาเลยมีอีกอ้าวจิ้งจกตุ๊กแกไม่เห็นหรอโอ้ยตายแล้วผู้ทรงศีลตัวก็ไม่ใช่จะเล็กนะดิฉันก็เดินไปเดินมายังบอกว่าไม่เห็นอีกว้าย เงินไม่ถึงเงินไม่ถึงอัดฉีดก็ไปอีกจิ้งจกตุ๊กแกน่ะนะส่วนอีโรฮิงญาเป็นจำเลยนะเรา <coughs> เป็นจำเลยนะเราน่ะอืมอีโรฮิงญาอีนักข่าวปลอม เดี๋ยวกูล่อมาอีกรู้สึกในคลิปจะมีมึงด้วยนะเดี๋ยวกูจัดให้สักหมายสองหมายนะนะอีโรฮิงญา อีต่างด้าว มาจะเล่านิทานให้ฟังนะคะเช้านี้จะเดินทางไปอ้าวโรงพักแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาเล่านิทานให้ฟังก่อนนะว่านิทานเรื่องนี้อ้าวพอดีอ่านเมื่อวานเนี่ยอ่านนิทานไปเปิดเจอพอดีนะคะนิทานเรื่องเงาะป่ากับคางคกและแก๊งเมียเช่าดินค่ะเพราะว่า
นิทานค่ะนิทานเล่านิทานกัน
ตอนนี้นะคะได้ข่าวว่านิทานนะคะนิทานนิทานจะมาเล่าให้ฟังว่าคือแก๊งนี้นะคะ ดิ้นดักเลยค่ะในนิทานนะคือแก๊งกลุ่มนี้ได้ไปกลั่นแกล้งพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็ เจอดีเขาค่ะคือไปหมิ่นไปร่ารานจะทุบพระจะ ร้องเรียนสารพัดคือจากวัดหนึ่งไปวัดสองบนดาวอังคารนะคะและผลสุดท้ายเวรกรรมทำตันค่ะ ตามทันนะคะแก๊งนี้จบเกมทั้งชุดค่ะวันนี้นะคะวันนี้ฉันจะไปอ่านนิทานต่อนะคะเพราะว่าอ่าไม่อ่ามีให้อ่านต่อเพื่อนของดิฉันนะคะอยู่ที่โรงพักนะคะบอกว่ามาอ่านนิทานมาอ่านนิทานต่อว่าอ่าแก๊งนี้ถูกดำเนินคดีอะไรมั่งกี่หมายกี่อะไรนะคะก็เตรียมตัวจะไปหาเพื่อนค่ะดิฉันก็มาเล่านิทานให้ฟังว่าเมื่อวานนะคะอู้ฟังนิทานเรื่องไอ้เงาะป่าเงาะป่าเดรัจฉานพร้อมพวกนะคะสารพัดที่ทำเร็วกับพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็หากินกับวัดนะคะนี่คือในนิทานนะคะไม่ใช่เรื่องจริงค่ะค่ะดิฉันอ่านแล้วติดใจมากวันนี้ก็เลยนัดเพื่อนว่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานที่เธอเล่าให้ฟังต่อว่าตอนนี้ไอ้กลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยถึงตอนใครแม็กกับกลุ่มนี้ค่ะถูกดำเนินคดีรวดนะดิ้นชักกระเดากระเดาค่ะเพราะว่าหนึ่งละไอ้พวกที่จ้างไปหรือว่าพวกที่สนับสนุนร่วมใส่ร้ายพระ เจ้ามาได้ถึงกฎแห่งกรรมค่ะ นะคะได้ชดใช้กรรมเพราะกลุ่มร่วมกลุ่มใหญ่นะคะดิ้นยังไงก็ไม่ออกนะคะแล้วก็ในนิทานเรื่องนี้ได้ค่ะว่า ผู้ทรงศีลท้าเลยมึงไม่ต้องมาเห่ามาหอนว่างั้นท่านบอกไม่ต้องมาเห่ามาหอนบอกชาวบ้านไปแล้วบอกไอ้ไอ้ไอ้ปลาไอ้ง้อปลาไอ้ใดราชาไอ้คางคกไม่ต้องมาเห่ามาหอนนู่น เจ้าอ่า ผู้ทรงศีลนะดำเนินคดีนะคะหยุดเอาหอนได้วันนี้ก็ อาจะไปสอบปากคำแล้วก็ให้การนะคะแต่ว่าโอ้เยอะมากค่ะเยอะมากแล้วดิฉันต้องไปอ่านต่อเพื่อนบอกสนุกมาก ผู้ทรงศีล บี หนึ่ง บี สอง นะท้าเลยว่ามึงไม่ต้องมาหาหมอนมึงจะไปร้องสำนักดาวอังคารดาวพุธดาวพลูโตหรือนู่นจะไปจังหวัดไประดับประเทศไปเลยไม่ต้องเห่านะอยากทำอะไรทำเลย no สน no care อันนี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีส่วนตัวในนิทานแล้วมึงจะดิ้นทำนี้อะไรพวกมึงไม่ผิดนะคะไปแล้วค่ะเดี๋ยวฉันเตรียมไปแต่เช้าเนี่ยเพราะอยากฟังนิทานต่อเพราะสนุกมากนัดเพื่อนไว้สิบโมงต้องรีบไปแล้วนะคะต้องไปก่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าจะเลี้ยงอาอาหารเช้าค่ะเพราะแถวๆนั้นตลาดแถวนั้นนะโอ้ยมีหน่อไม้อร่อยมีน้ำพริกอร่อยอร่อยค่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะว่าไอ้ไอ้ไอ้เงาะป่าแก๊งเดรัจฉานนี่มันดิ้นกันยังไงกันดิ้นกันยังไงดิ้นให้ตายนะมีเงินเยอะๆเห็นบอกว่าในนิทานมันจ้างทนงทนายจ้างก็แพ้ค่ะนะเรียมอาล้างมือไว้ดีๆรอพิมพ์นิ้วมือรัวๆส่วนอีหยนอะไรเนี่ยเออมีอีหยนด้วยนะขณะนี้ทำโดนอีเมียเช่ารอค่ะว่าจะประกันตัวคอยดูนะคะว่าสามหมายสี่หมายอีนี่จะประกันตัวไหมไม่นานกันเดี๋ยวจะแจกบัตรเชิญช่วงปีใหม่พอดีนะคะว่าช่วงนี้อยู่ระหว่าง การเล่านิทานถึงตอนที่อยู่บนโรงพักค่ะนะคะเดี๋ยวไปอาจจะขับรถไปฟังต่อว่านิทานมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าต่อ
แหมจะอยากจะแอบไปดู ไปดูผู้บ่าวแข่งเรือพี่น้องคะ เอาเจ้าไว้เจ้าไปเจ้าไปโอ้ยมีความสุขนะเพิ่นป้าดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาแข่งเรือวันนี้แหม
สี่ไมค์มึงตกใจเหรอก็หมายคุณพ่อคุณแม่มึงจะโดนกันไงไอ้คางไงไอ้โนไก่หมายคุณพ่อคุณแม่มึงสิบสี่ไมค์มึงตกใจเหรอก็หมายคุณพ่อคุณแม่มึงจะโดนกันไงไอ้คางคกไอ้เงาะอีวินเมียเช่าถึงดอกมาเต้นไง มึงอย่าลืมนะเออไอ้คางคกโดนหนักหน่อยลบคลิปก็ไม่ทันแล้วละเมิดละเมิดผู้ทรงศีลเอาประวงประวัติเอากัน ชื่อเสียงผู้ทรงศีลไปหลอกแดกประชาชนตอนนี้ผู้ทรงศีลฟ้องแล้วหลอกแดกประชาชนนะซึ่งตอนแรกผู้ทรงศีลคิดว่าจะเอาเงินมาบูรณะ วัดนู่นนี่นั่นไอ้สัตว์มึงรู้ไหมตอนนี้ไอ้คางคกอ่ะในนิทานดาวอังคารไหนนกไก่กูจะบอกให้เลยดิ้นเพราะอะไร ประวัติผู้ทรงศีลนู่นนี่นั่นเอาไปแฉแล้วหลอกขายเครื่องรางของขลังโดยอ้างชื่อผู้ทรงศีลน่ะมันยาวฟอกเงินนางไอ้น้องไก่มึงไม่ต้องถามหมายคนพ่อคนแม่มึงอ่ะเออญาติมึงรับหมดทุกตัวญาติมึงทั้งนั้นเลยไอ้น้องไก่ที่ออกหมายไหมเนี่ยไอ้คางคกไอ้เงาะไอ้เมียเจ้าไอ้หยนผวง ญาติมึงอ่ะโดนรับไล่คางคกโดนหนักหน่อยฟอกเงินเอาประวัติผู้ทรงศีลไปแฉไปทำมาหากินงานนี้นะโดนหลอกลวงประชาชนด้วยเล่นกับใครไม่เล่นจัดหนักนะมึงไม่ต้องดิ้นไปกราบผู้ทรงศีลหรอกเพราะผู้ทรงศีลมอบอำนาจกูแล้วนะไอ้โนไก่ไอ้แม่เย็ดสมน้ำหน้าหมดทางหากินหลอกลวง เอฟ ซี เวรกรรมคนพ่อคนแม่มึงก็ช่วยไม่ได้โนไก่เดี๋ยวกูจะไปเอามึงในสวนยางนะฝากบอกญาติมึงด้วยสิไก่ว่าไงคะ ฮะไอ้โนไก่ธวัชชัยเออไอ้มิจฉาชีพเป็นไงจ๊ะตอนนี้พุพบจุดจบหรอแม่แม่ เอฟ ซี รู้ทันว้ายเขาแบนหมดเลยแล้วตอนนี้เป็นไงจ๊ะกรีดยางก็เป็นไงเมื่อก่อนโอ้โหแดกเหล้าเซ็นของหลอกลวงทำเป็นโอ้ยกลางเส้นใหญ่หลอกลวงมาสองสามปีตอนนี้แม่แม่ เอฟ ซี สายบุญเขารู้ทันหมดว่ามึงอ่ะคือไอเดรัจฉานไอขี้คุกไอขี้ยาหนีหมายจับสารพัดหลอกลวงได้ใน เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี เขารู้แต่เขาขี้เกียจจะพูดแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ว้ายโกงนู่นโกงนี่ไม่น่าถึงคิดว่าคนอื่นโกงหลอกโกงตั้งแต่จักรยานมอเตอร์ไซค์ซื้อนู่นซื้อนี่แดกของทีโอ้โหสั่งไปขายเป็นไงล่ะแม่ เอฟ ซี เขาออกมาแฉ อิจฉาคนนู้นคนนี้เห็นแม่ เอฟ ซี ทำบุญกับใครต้องอิจฉาต้องดิ้นเขาให้ความนับถือหน่อยเพราะว่าสงสารสมเพชเห็นว่าแบบไม่มีปัญญาอะไรเขานับถือเรียกพี่ชายพี่ชายโอ้ยแล้วเป็นไงท่านประธานโนเสือกหลงตัวเองคิดว่าอูค่านี่ต้องยิ่งใหญ่ไอสัตว์แดกไปเยอะมึงหาแดกนะในสวนยางไม่มีใครให้มึงหรอกไอ้โนไก่นี่มึงโชคดีมาหลอกลวงในโลกออนไลน์ยูทูบเบอร์เจอแม่แม่ เอฟ ซี เขาช่วยเหลือไปแล้วผลสุดท้ายบาปของมึงมันหนากว่าบุญไงหมดหนทางเลยตอนนี้ไม่มีจะแดกแม้แต่ เอฟ ซี ใจดีทั้งหลายอ่ะเขาอดทนกับพฤติกรรมมึงไหนผลสุดท้ายมึงกัดมึงเดรัจฉานมึงเห่าเขาเพราะความอิจฉาความไม่มีปัญญาไม่มีสมองเห็นแก่เงินเนี่ยกันได้ซึ่งเขาก็ดูออกมาตั้งนานแล้วแล้วเป็นไงตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไอ้สัตว์ไปซื้ออ่าเศษมอเตอร์ไซค์มาถ่ายรูปโชว์เขาสองหมื่นแดกไปหมื่นเก้าแล้วทำเป็นคุยกูเส้นใหญ่นะสว่างแดนดินไอ้ขี้คุกกันทั้งนั้นมึงอ่ะเดี๋ยวรอหลังปีใหม่ก่อนนะให้กูแยกยันในพวกเปรตของอีเมียเช่าทั้งหลายก่อนนะแล้วกูจะไปจัดการมึงจะไปหิ้วปีกมึงออกมาจากสวนยางนะ นะไอ้หนีหมายจับไอ้โนไก่ไอ้ธวัชชัย ไม่มีบัตรประชาชนเอามึงเอาชื่อผีมาโทรศัพท์ก็ชื่อผีชื่อช่องมึงยังชื่อผีเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวใครมึงไปขึ้นช่องไหนกูจะจัดหมายให้ด้วยแต่ส่วนของมึงอะจัดหมายให้ไม่ได้เพราะเช็คประวัติแล้วมึงขี้ยาขี้คุกทั้งเสพทั้งขายขายก็แบบวิ่งขายทีละสองสามเม็ดตามสวนยางตอนนี้ถึงต้องเป็นไงไม่มีแดกไปไปเกาะมาดามไข่ปิ้งที่ขี้โม้ขี้คุยเหมือนกันโอ้ยที่หลังขายของขนาดนั้นไม่ต้องคุยรวยหรอกนะเอออย่าว่าแต่ประตูส้วมเลยประตูเครื่องบินแหมมันจะบินนู่นนี่โถ่วิดอก ไปไปอยู่เกาะกลุ่มกันสามแยกปากหมาขายไข่ปิ้งขายอะไรกันไปเนาะพวกกูไม่ครบหรอกสมน้ำหน้าเวรกรรมแม่แม่ เอฟ ซี เขาเทกันหมด ตอนนี้พยายามสิพยายามจะไปกราบตีนพ่อแม่ เอฟ ซี เขาก็คงไม่เอาหรอกเขาคงเข็ดกำพืชแต่มึงนะไอ้โนไก่ไปเกาะหอยเมียนมยานน่ะทุกคนที่มึงกลับไปเลียหอยเขาน่ะมึงก็ด่าเขามาก่อนก็พวกมันศีลเสมอมึงไงก็ยอมให้มึงเลียหอยไงเพราะอีเมียเช่ามันเอามึงไว้เป็นขี้ข้ารับใช้เพราะมึงอยู่ในโลกความจริงไม่ได้ไอ้โนไก่ไอ้โนเสือกสมน้ำหน้าตกอับกิ้วกิ้ว
อ่ะมาค่ะพี่น้องตอนนี้นิดนึงนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่า
ดีจ้าจุนยายจุนยายเป็นอะไรคะลืมกินยาเหรอจ๊ะจุนยายหรือว่าจุนตาตูดเน่าไม่
อ้าวเดี๋ยวนะคะอ๊บเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเอา
ให้เงินหรอ หรือว่าจุนตาตูดเน่าใกล้ตายแล้วถึงออกมาเห่าหอนอย่างนั้นจ้ะจุนยาย
โอ้ย โอเคสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนก็ป้าก็เปิดนะคลิปของอ่ะเจ๊หยาดให้ดูนะคะเพราะว่ามัน <laughs> เป็นสิ่งที่เจ๊หยาดเขาพูดความจริงนะคะป้าก็นะคะป้าก็ไม่อยากจะฟาดเรื่องแบบนี้หรอกนะเพราะว่าป้าป้าเหนื่อยอ่ะป้าเจ็บคอป้าเพิ่งดีขึ้นนะคะก็ไปทำงานก็ไปโรงเรียนกลับมาก็ป้าก็โอ้เนี่ยเห็นไหมแสบคอเพื่อนร่วมงานก็ป่วยอีกแล้วค่ะพี่น้องป่วยติดกันเลยสองคนนะคะป้าก็เลยเออช่วงนี้เราก็ต้องพยายามรักษาตัวเองให้ให้หายนะคะเพราะว่ามันไม่มีคนแทนนะคะพี่น้องเออแล้วทีนี้ก็ป้าก็ต้อง อ่า <coughs> ก็เลยไม่อยากจะไลฟ์สดในตอนนี้เพราะว่ารักษาสุขภาพก่อนนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่อาทิตย์นะเออเพราะว่าปีใหม่ป้าก็ต้องอ่า save ตัวเองนะคะก็มันจะต้องเข้าอ่าพักฟื้นเป็นเดือนนะคะพี่น้องป้าต้องรักษาสุขภาพนิดนึง เอฟ ซี ก็เข้าใจนะคะบางคนก็เป็นห่วงป้าส้มก็ขอบคุณมากมายค่ะนะคะก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้ตัดสินแล้วนะเพราะว่าพูดถึงคดีกกอกนะทุกคนก็ได้ดูดูกันเมื่อวานป้าก็มานั่งดูนะคะพี่น้องในเรื่องอ่า <coughs> นะฮะในคลิปหลายๆคลิปเนี่ยนะคะก็มานั่งดูเจ๊หยาดนะคะป้าเขาเออเจ๊หยาดเขาก็พูดอ่าวิเคราะห์ในเรื่องความจริงของเขาเขาก็พูดในเรื่องของเขาที่เขาดำเนินคดีใช่ไหมคะมันก็เป็นความจริงของเขาที่อ่าหมาตัวไหนมันจะไปนั่งเห่านั่งหอนว่าเออเวิ้นเวอก็ปล่อยมันค่ะเพราะว่ามันมันมันไม่ยอมรับความจริงนะคะคนเรามันมันไม่ยอมรับความจริงหรอกมันอะไรมันก็จะบอกว่าเอออะไรหาว่าเจ๊หยาดโกหกนะคะเพราะว่าเจ๊หยาดอ่ะเขาพูดเขาเขาจะพูดเรื่องความจริงตลอดเขาก็จะมาบอกให้ฟังนะคะว่าเฮ้ยไอคนนี้มันตัวนี้มันโดนนี้นะมันโดนคดีกูนะมึงโดนหมายนะโดนไอ้นี่นะเขาก็จะพูดความจริงก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าไม่เป็นความจริงอ่ะพวกนี้มันจะไม่วัดเวอออกมานั่งเห่าได้อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงละค่ะคือเป็นโรคไบโพล่าขาดยาไม่รู้ไม่เสพก็ขายก็ขายก็เสพไม่รู้หมาตัวไหนนะคะไม่รู้สัตว์เดรัจฉานตัวไหนมันก็ออกมานั่งด่าด่าทุมทุยป้าดังด่าอ่ะก็ปล่อยมันด่าไปค่ะเพราะว่าไม่ให้ค่าอยู่แล้วก็คิดว่าอยู่แล้วว่าป้าก็ออกมานะคะพูดให้ฟังเท่านั้นเองว่าถ้าคนเรามันเรื่องจริงอ่ะมันถึงดิ้นใช่ไหมคะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงมันก็ไม่นั่นหรอกนะคะอ่ะมันก็จะอยู่นิ่งๆแต่นี่มันนิ่งไม่ได้ไงฮะเพราะมันร้อนเงินนะพี่น้องมันกลัว เอฟ ซี หนีนะมันก็ต้องออกมานั่งด่านั่ง เป่าปี่ให้ควายฟังอะนะคะพูดใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ป้ายสีคนนั้นคนนี้มันเป็นหน้าที่ของมันน่ะนะคะมันเหมือนแบบว่าความชินของมันความหน้าด้านของมันนะเราก็เลยไม่อยากไปแลกมันนะคะก็เลยคิดว่าเออปล่อยให้มันซะมันเห่าหอนเว่นเว้อไปนะคะพวกนี้พวกเอ่อไม่ได้รับการศึกษานะคะไอ้พวกที่กองแท็กมันก็ไม่ได้รับการศึกษามันก็ไปนั่งเห่าหอนแต่ละคนก็ถอนตัวออกมาไม่มีเงินที่จะช่วยไม่งั้นก็ต้องเออสนับสนุนกูต้องเสียเงินไปอีกเยอะถ้าพวกมึงยังไม่หูตาสว่างก็แล้วแต่พวกมึงอะนะ เราจะพูดฟังว่าในเรื่องนี้มันก็มานั่งเป่าเรื่องอ่ะเรื่องพระเรื่อง วี หนึ่ง พระหนึ่ง วี สอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะบอกให้หลวงพ่อก็ฟังไปก็ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องไปไปเบิ้ลเบ้อไม่ต้องไปฟังมันหรอกก็รู้อยู่แล้วพวกนี้มันเป่าปี่ให้ควายฟังมันเป่าปี่ให้อ่ะลิงหลับอะนะคะถึงบอกไงว่าคือไม่หลับไม่นอนนะคะหลวงพ่อก็ต้องสบายใจได้ว่าในหยุดนี้นะคะบ้านฮับประส้มน่ะเขามีเงินเขาวางไว้เรียบร้อยแล้วในเรื่องเกี่ยวกับตัวนี้นะคะไม่ต้องไปนั่นหรอกมันไม่มีใครที่มาเปิดบริจาคหรอกค่ะไม่มีใครบริจาคไม่มีใครมีเงินเลยนะคะพูดถึงอ่ะมันคนสายบุญจริงๆมันหายากมันไม่ค่อยมีหรอกค่ะนอกจากเขาจะมาทำคนทงคอนเทนต์หรืออะไรนู้นน่ะนะคะพวกนั้นน่ะถ้าไม่หวังอะไรเนี่ยมันไม่มีหรอกค่ะนะคะใครจะเอาเงินมาวางมาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเขาไม่ได้ก่อเขาจะมาช่วยทำไมใช่ไหมคะไอ้จุดนี้ป้าเข้าใจนะคะนอกจากคนที่สายสะพานบุญจริงๆเขาเมตตานะสงสารพระนะสงสารเจ๊หยาดเขาจึงจะมาช่วยเหลือข้างหลังอันนั้นป้าต้องขอบคุณนะคะอันนี้แล้วแต่นะคะพวกมันจะคิดยังไงกันแล้วแต่มันออกมานั่งด่าถมถุย เอฟ ซี ฝ่ายพวกเราเนี่ยก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าบอกไว้เลยว่า เอฟ ซี บ้านฮักป้าส้มน่ะเขามีเงินเขาวางเรียบร้อยไม่ต้องตกใจเขาจะไม่ต้องออกมานั่งพูดคือเขาเบื่อเขาก็ทำงานหนักเขาก็นะไม่อยากจะพูดเลยเยอะออกมาก็ ถมน้ำลายอ่ะเมาน้ำลายนะคะเราก็คิดว่า เอฟ ซี ก็นะคะ อ่าคิดเอาเองแล้วกันนะป้าก็ไม่อยากจะมานั่งพูดเยอะหรอกนะคะเพราะว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ใช่ความจริงอ่ะเจ๊หยาดเขาจะไม่ออกมานั่งพูดอย่างนี้หรอกนะคะเขาก็จะบอกว่าเออคือคือเขาเป็นการที่บอกบอกรู้นะให้มึงเตรียมตัวไงเออเขายังเป็นห่วงนะจะบอกว่าเฮ้ยมึงโดนนี่นะสิบสี่หมายนะอ่าโดนไอ้บัตรเชิญนะสิบสี่ สิบห้าแล้วสิบหก สิบเจ็ดมาอีกนะคะมันมันจะติดต่อกันเป็นยวงเลยนะคะมันจะมาเรื่อยๆเขาให้คือโชคดีแล้วที่เจ๊หยาดเขาอ่ะยังไงล่ะเขาเขาบอกมึงล่วงหน้าให้รู้ว่าเฮ้ยมึงเตรียมตัวนะมีคนส่งข้าวหรือยังวะอ่ามึงไปสั่งลาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้รู้ไงฮะว่าเฮ้ยปุ๊บปั๊บไปแล้วมันหาเงินไม่ทันไงยืมใครไม่ทันดีแล้วที่เจ๊หยาดออกมาพูดนะให้ฟังอ่ะดีแล้วนะคะอันนี้ก็คนไหนไม่เชื่อกันแล้วแต่นะคะเพราะว่า เจ๊หยาดอ่ะที่เขาอ่ะนะคะวิ่งหน้าวิ่งหลังทุกวันนี้ก็เพราะอะไรนะคะเขาก็ทำนะคะอ่าสู้คดีต่อไปนะคะของเขาเขาก็เอาความถูกต้องนะคะเพราะว่าในตอนนี้ก็ยังไงล่ะก็มี เอฟ ซี อย่างน้อยก็ช่วยเหลือแกอ่านะเอฟของนะคะซื้อกระโปรงกระเป๋าเมื่อเช้า เขาก็ส่งของให้ป้าสั่งของแค่วันเดียวพรุ่งนี้ก็ได้แล้วค่ะสองวันเองนะคะก็ดีมากเพราะไปรษณีย์เจ้านี้เขาส่งเขาเขาเขาดีมากเลยนะคะคือแบบส่งปั๊บเขาตีปั๊บเขาส่งเลยอันนี้มันดีมากบางทีอ่ะเขาก็รักษาของเราด้วยนะกล่องกล่องพัสดุอะไรเนี่ยกล่องเนี่ยจะสวยจะไม่มียับไม่มีการยูนไม่มีเละตุ้มเป๊ะนะคะอันนี้คิดว่าเออเขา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 ดีมากนะคะเขามีความรับผิดชอบได้เยอะนะคะเขาก็บรรจุกล่องเห็นไหมคะอย่างน้อยเจ๊หยาดเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังก็ยังมีคนเมตตานะคะคนสงสารเขาก็ช่วยซื้อของนะเพราะว่าค่าน้ำมันน้ำมันเมื่อเช้าป้าก็โอนไปให้นะคะถวายเพลนะคะให้กับพระอ่าอ่านะคะสององค์นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเพราะว่าการเดินทางก็ให้อ่าทำบุญร่วมนะคะเพราะว่าถวาย อาหารเพลแล้วก็ให้เอ่ยชื่อนะคะเพราะว่าเออนะคะบ้านทับผสมแล้วก็ นะคะน้องอะไรนะน้องมดแล้วก็น้องดากอนนะคะคนที่เขาซื้อสติกเกอร์ให้เนี่ยนะคะก็ถือว่าให้เขาได้บุญบารมีด้วยนะคะทุกๆคน เอฟ ซี คนไหนมานั่งดูนั่งอะไรก็ขอได้บุญบารมีด้วยกันอธิษฐานจิตเอานะคะเมื่อวานป้าก็ไปทำบุญมาก็โอ้สุดยอดพี่น้องนะคะป้าก็ขอนะคะงวดนี้ป้าจะไม่ซื้อลอตเตอรี่พัดป้าจะไม่ซื้อนะคะเพราะว่าป้าลองดูสักงวดหนึ่งแต่ป้าไปซื้ออ่าไอไออีกทีหนึ่งเบอร์ทองไว้ทิ้งเอาไว้เยอะมันเป็นเงินยูโรมันเยอะหน่อยนะคะแต่ก็ไม่รู้ลองเสี่ยงดวงใช่แล้วเพราะว่าจะลองงดซื้อลอตเตอรี่ดูสิเป็นยังไงเพราะว่าอะไรมันมีการแบบว่าเออต้องมาดาวน์โหลดดาวอะไรเอ่ออีกอ่ะเพราะว่าป้าไม่ได้เอ่ออัปเดตไงมันไม่ให้อัปเดตเลยป้าก็ลืมอีเมลลืม password ลืมนู่นลืมนี่เออดีแล้วล่ะทำให้กูไม่ต้องซื้อนะฮะเพราะว่ากูลองงดดูซิเป็นยังไงเพราะมาทุกครั้งก็จะถาม password เดี๋ยวก็ถามนั่นถามนี่คือรถป้าเหนื่อยบางครั้งมันมันป้ามันทำหลายโปรแกรมนะป้าจำไม่ค่อยได้นะคะป้าเลยเออดีแล้วล่ะกูจะเลิกซื้อนะคะมันก็เลยเป็นการเออประหยัดได้อีกเยอะนะคะ งวดที่เราเห็นไหมอ่ะมีแต่เงินก็ต้องซื้อเอ่อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เราจะไม่ต้องกังวลนะคะพี่น้องป้าก็เลยเอออ่ะอ่ะกูจะลองซื้อเบอร์ทองดูจะเป็นยังไงนะคะเออสาธุให้ถูกเด้อพี่น้องนะให้ถูกให้ถูกให้เฮงเฮงอ่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันดีกับพี่น้องป้าก็เลยเออนะพอไปทำบุญมาฝันเห็นพ่อแม่นะครับพี่น้องที่เสียชีวิตไปอ่ะก็มาบอกเหมือนกันว่าเออได้รับบุญกุศลป้ากรวดน้ำให้เมื่อวานก็วันลอยกระทงใช่ไหมเอ่อก็ไปมอบถวายต้นพระป่านะคะก็คนสายสะพานบุญในวัดนะคะหลายๆคนแต่ว่าคนมันไม่เยอะนะคะก็ก็ได้ยอดเงินกันที่ป้าบอกนะคะเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดห้าเจ็ดนะคะเออบางครั้งป้าเขียนในฝ่ามือมันเหมือนเป็นเลขเก้าอ่ะเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองดูนะคะพี่น้องเพราะว่าอีกอีกยอดหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะว่า ทางสายคาเฟ่เขามาก็อ่าหนึ่งหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะมันก็ยังมีสองอ่าสองสองสายนะคะพี่น้องป้าก็เลยว่าเอออ่าก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อใครอยากเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงลาภเผื่อได้โชคได้ลาภนะคะไม่มางวดนี้ก็ต้องไปงวดหน้าแต่งวดที่แล้วเห็นไหมก็เป๊ะๆเลยนะคะยอดพระป่าของป้าเนี่ยเฮงค่ะพี่น้องตอนแรกมันก็ได้มาสี่ศูนย์ศูนย์ป้าบอกอุ้ยทำไมมันได้ศูนย์อ่าไม่อยากได้ว่าศูนย์ศูนย์มันเลขไม่ดีนะคะป้าก็เลยเออไปขอต่อ ต่อต่อต่อยอดนะคะต่อยอดมากันเลยได้เนี่ยแหละค่ะได้เลขสวยๆเลยนะห้าเจ็ดห้านะคะนี่แหละค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ร่ำรวยเงินทองนะคะได้ผล อะไรนะที่คำอธิษฐานนะคะหวังให้ถูกหวยได้โชคได้ลาภก็ให้ได้กันทุกคนนะพี่น้องอ่ะอันนี้ป้าก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยป้าแสบคอค่ะเพราะว่าป้ายังไม่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเอาไว้ยังไงเดี๋ยวป้าค่อยมาไลฟ์สดบางทีอาจจะพรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นสักนึงแต่พรุ่งนี้เป็นเวรป้าออกข้างนอกวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะแต่พรุ่งนี้เวรป้าอยู่ข้างนอกด้วย <coughs> มันมันหนาวอ่ะเจ็บคอมันเริ่มดีขึ้นลุงไม้ก็เป็นหนักป้าเลยต้องรักษาสุขภาพคอนิดหนึ่งนะคะต้องขออภัยนะคะ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะก็ไปดูคลิปของเจ๊หยาดนะคะเพราะว่าความคืบหน้าของคดีนะคะของเขาเนี่ยว่าเป็นยังไงคนที่ด่าทมทุยโดนกลั่นแกล้งพวกมารศาสนาเนี่ยมันก็มานั่งเวิ้นเวอนะเอาเอาพูดเอาดีใส่ตัวเองนะคะพวกบะพวกมารศาสนาเราก็รู้อยู่แล้วนะคะก็ไปฟังเอาเองแล้วกันมันจะนั่งด่าป้ากันแล้วแต่ป้าไม่ได้สนใจป้าไม่ได้ไปดูเลยนะคะป้าป้าไม่ดูเพราะว่าป้าไม่อยากแบบให้ค่ามันอีกแล้วนะคะปล่อยมันให้มันเห่าไปเลยนะป้าจะบอกให้ก็ว่าเออให้มันนั่งเวิ้นเวอไปมันโกหกไปให้มันโกหก เอฟ ซี ไปนานๆเพราะคนโง่ๆมันแดกแดกยากก็ให้มันก้มหัวแดกเอานะคะเราก็เป็นคนมีสตินะคะเราก็เราคนคนละชั้นกันกับพวกนี้พวกมารศาสนานะคะป้าปกป้องพระปกป้องศาสนาแต่คนที่ทำร้ายศาสนามารศาสนาเนี่ยมันก็จะได้รับกรรมของมันสุดท้ายมันก็ได้รับกรรมนะคะสิบหกอ่านะบัตรเชิญแล้วนะคะตอนนี้สิบสี่แล้วยังมีอีกนะสิบห้านะก็จะมาเอาพูดเว่นเวอร์ในคดีอ่าอันเก่านะคะอันเก่าที่เจ๊หยาดผ่านมาแล้วอันนั้นคือผ่านมาแล้วแต่มึงเอาของใหม่นี่สิเอาคดีตัวเองให้จบก่อนนะคะไม่ต้องไปพูดเว่นเวอร์ของคนอื่นเขาพูดตัวเองแล้วอย่าไปเสี้ยมคนอื่นให้คนอื่นเขาเนี่ยมาติดแหด้วยมันไม่ดีเลิกเถอะความพฤติกรรมเร็วๆอ่ะนะคะไม่ดีหรอกนะคะอย่าไปทำเลยมันตกที่ตัวเองนะคะมันเห็นแล้วกำพืชตัวเองแล้วมันมันทุเรศนะคะเออนั่นแหละก็ไม่อยากไปนั่ง ถมถุยอะไรหรอกป้าเหนื่อยนะคะปล่อยปล่อยมันมันจะพูดอะไรแต่ป้าเอาคลิปของเจ๊หยาดมาเปิดให้ฟังรวมๆเลยจะได้รู้ว่าเออเป็นไงทำไมป้าไม่ได้ออกมาไลฟ์สดไม่อะไรเนี่ย ป้าไม่อยากมาฟาด แทนใครหรอกเพราะว่าป้าให้เขาพูดดูของเขาด้วยตัวเองดีกว่าป้าก็เลยอัดคลิปของเจ๊หยาดมาให้ฟังนะคะยังไงก็ให้กำลังใจเจ๊หยาดด้วยนะคะขอบคุณมากมายค่ะทุกคนก็ยืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มด้วยนะคะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดถ้าเกิดคอดีขึ้นนะคะกดติดตามกันไว้ค่ะนะคะสวัสดีจ้า Good night.